ตู้ใบหนึ่งมีเสียงกลาง
สวัสดีครับพี่น้อง
ที่มีพาไอ้มีแล็กซีนติด มันว่ามันเสียนั่นแท็กซี่อยู่ไหนอยู่เทิง เพราะว่า ที่มีแล็กซีนติดอยู่
ทีมงานเพิ่งจะเอาไฟลงครับ เพราะว่า ประตูฟ้านะครับ ฝาประตูลำโพงนะครับ ฝารถลำโพงที่เปิดที่เปิดปิดนะครับพี่น้อง มันเกิดการฉีกครับ ชำรุดครับเพราะว่าเขาก็เปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดทุกมือนะครับ ไปกลับกับซี่รอบแล้วครับมือหนึ่ง เห็นไหม
ไปได้ครับ
ไปกลับมือหนึ่งเปิดปิดซี่รอบ รอบที่หนึ่งเอาฝาลง
อ๋อถ้ามือใดผม
เปิดปิด
ถ้ามือใดผมดูแน่ผมก็สิเปิดปิดประมาณยี่สิบรอบ
เออ <laughs> เปิดปิด อ่าซี่รอบว่าอันเอาเอาเอาทัดไฟลงใช่ไหมปิดแล้วก็เอามารอบที่สองก็คือเปิดตอน เปิดไอเอา อ่าเอาตู้ขึ้น แล้วก็ปิด มาเด็กเปิดอีกที่หนึ่งก็คือ
ตอนเก็บ
เออตอนเจ็บ วันนี้ถอยไปนี่เปิดอีกที่หนึ่งก็เอาตัวนี้ขึ้นอ่ะสี่รอบมือหนึ่ง นี่ครับ สี่รอบต่อขางครับมือหนึ่งครับ วันนี้การทำงาน มันก็ต้องมีชำรุดบ้างครับพี่น้องเพราะว่างานเฮาสองร้อยกว่างานเนาะ
ของใส่งานครับ
ครับของใช้งาน ครับบ่อยากให้มันห่างจอดไว้ครับอยู่โชว์รูมจอดอยู่โชว์รูมครับ
จอดไว้บ้านครับ จอดไว้บ้านครับ
ว่า พอในบ้านเนี่ยยางหัวยางไงนี่ดิจอดไปโชว์รูมมันยังดูแลดี
จากการจอดไว้โชว์รูมก็ยังเงิน
เออ
ยังสีซีดเด้
เออสีเสียดว่าเออล้มล้มมูล้มอ่อนนี่มาเขายับบอกยับเขาด้วย
ตากแดด
จอดไปโชว์รูม
ตราบใดที่คิดว่าของใส่งาน
ครับ อ้าวนี่ครับผู้ควบคุมครับนี่ครับ ผู้ผู้ควบคุมลิฟต์เป็นไฟคุ้มหลอกคุ้มลิฟต์ครับ
จำได้แล้วครับ
สองพันแล้วครับ
อ่าฝาก ฝากช่อง ที่
ช่างศิษฐ์ลำเพลิน
ช่างศิษย์ลำเพลิน
Official นะครับ
Official ดีนะว่าช่างศิษย์ลำเพลินโชว์
ฝาก
Official
เออ <laughs> ฟังอยากจะครับฝากจาก
ฝากติดตามฝากกด subscribe subscribe นะครับของช่องไอซิดนะครับพี่น้องจะได้เห็น
ของอาจารย์ม่อนนี่เท่าไรครับของอาจารย์ม่อนนี่
เอ่อ ไม่ไม่ได้เบิ่งจักเทื่อ มีแต่เมียมีแต่เมียยังยังครับยัง
แสนแสนไป อ๋อแบ่งมาจากเครื่องนะครับแบ่งจากสองจานมอนมาจากเครื่องนะครับ <laughs> แบ่งมาจากเครื่องนะครับ เอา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 เอ๊บเอ๊บ เอ๊ะ
บ่ตอน บ่ตอนอารมณ์ปกติมันก็บ่ได้ยากปานนี้เด้
อืมอืมอืม
พอคนมันหลายมันก็เลยเป็นยาก
เมียนครับ อืม
จริงๆจริงๆลงจริงๆลงปกติบ่ได้คนหลายปานนี้
เออ <laughs> มันมันมันหลายเนาะเออเขามันหลายเขามันหลายโอ้เอา
คนมันหลายมันก็เลยยาก ไอ้ดอกคนมันหลายมันก็เลยยากเลยนะ
อืม
ตั้ง
เออ
ตั้งตั้งปกตินี่ห้าคน
เออ <laughs> เอาพี่น้องเอา เอา เอาพี่น้อง
เขาบีตู้กัน
เอาพี่น้องเอาเอ๊บเรื่องขึ้นยมกับพ้องกัน
เฮ้ยเดี๋ยวไปไอ้เดี๋ยวไปคอยกันมาอยู่ทั้งไฟ
<laughs>
ด้วยนะครับพี่น้อง
เอาครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับโอ้พี่น้องก็มาปูสารล้นหลามนะครับมื้อนี้ครับ บัตรแข็งขายไปแล้วนะครับ สี่พันห้าร้อย ใบนะครับ ผู้จัดว่าจะเอาขายหน้างานอีกจาก สองพัน ให้เป็น หกพันห้าร้อย ครับ ถ้าได้ถึงถ้าได้ถึง แปดพัน นี้สังกะสีเปิดเลยครับ ครับพี่น้อง นี่เราเทสแล้วครับเหลือตลอดเอาทัด เอาข้านนี่ขึ้นครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการรับชมครับสวัสดีครับ